ตาข่ายดักฝันไม่ได้แค่ป้องกันฝันร้าย แต่มันยังเล่าชีวิตคุณได้ รอยสักตาข่ายดักฝัน Dreamcatcher เป็นลวดลายที่ได้รับความนิยมเพราะมีความหมายลึกซึ้งและเชื่อมโยงกับความเชื่อทางวัฒนธรรมที่งดงาม โดยเฉพาะในชนพื้นเมืองอเมริกัน นี่คือเหตุผลที่คนชอบสักและมีความหมายที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง สัญลักษณ์แห่งการปกป้อง ตาข่ายดักฝันถูกเชื่อว่ามีไว้เพื่อปกป้องผู้หลับใหลจากฝันร้าย โดยเส้นใยตาข่ายดักจับฝันไม่ดีและปล่อยฝันดีให้สู่ผู้ที่หลับอยู่ การสักลายนี้จึงมักเป็นตัวแทนของความปรารถนาในการปกป้องและความสงบในจิตใจ สอง ความเชื่อในพลังบวก คนที่เลือกสักตาข่ายดักฝันมักต้องการดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ลวดลายนี้จึงสะท้อนถึงความเชื่อในสิ่งดีงามและการสร้างสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพลังบวก สาม การเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณ ในวัฒนธรรมชนพื้นเมืองอเมริกัน ตาข่ายดักฝันยังสื่อถึงการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและธรรมชาติ ผู้ที่สักลายนี้อาจต้องการแสดงถึงความเคารพต่อจิตวิญญาณ ความสงบ และความเชื่อมโยงกับสิ่งเหนือธรรมชาติ สี่ ความงามที่แฝงความหมาย ตาข่ายดักฝันมีลวดลายที่ละเอียดอ่อนและงดงาม การสักลายนี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความหมายที่ลึกซึ้งและความสวยงามของลายเส้น ซึ่งดึงดูดคนที่ต้องการแสดงออกถึงบุคลิกและความชอบของตนเอง ห้า การปกป้องความฝันและเป้าหมาย ตาข่ายดักฝันยังเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องความฝันในเชิงเป้าหมายชีวิต คนที่สักลายนี้อาจต้องการแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะรักษาความฝันและเป้าหมายของตัวเองเอาไว้ ตาข่ายดักฝันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของการปกป้องจากฝันร้าย แต่มันยังสะท้อนถึงความเชื่อความหวังและพลังบวกที่เราดึงเข้ามาในชีวิต ทุกลายเส้นของรอยสักนี้มีเรื่องราวที่น่าหลงใหล มาร่วมสำรวจความหมายเบื้องลึก และแรงบันดาลใจของศิลปะนี้ไปพร้อมกันในช่องของเรา แล้วคุณจะค้นพบว่ารอยสักคือการเล่าเรื่องที่ไม่สิ้นสุด หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ